จะขอสาบานต่อหน้าฟ้าและก็หน้าดิน ไม่ว่าเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มึงจะยืน มึงก็ต้องตาย
ไอ้หนุนรีบนั่งเร็ว รอดไป
ฟ้าเป็นสักขีพระแม่ธรณีเป็นพยาน จำคำลูกไว้ด้วยว่า ถ้าเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนั่ง มันก็ต้องตาย
นั่งยังตายไอ้หนุนทรงพระนอน
ยังเท่านั้นยังไม่พอ ถ้าเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนอน มันก็ต้องตาย
เอาแล้วครับ
ตาย
เอานั่งก็ตายนอนก็ตายทำไงดีเฮ้ยจวบโอ้โห
แมนแมน
โอ้
แมนแมนแมน
ย มึงจะบิดทำไมนะไม่ใช่มอไซค์
เบลคืนนี้คนเยอะด้วย
ไอ
อายเขาเนี่ย
อายเขาทำไมล่ะคนแยะ
โอ้โหคุณน้าขาไว้อย่างงี้กลับไปบ้านแก้วหงุดหงิดใจหาเลย
อะไรอ่ะ ให้เขาช่วยเอาออกให้สิ
ไม่ได้
อันเดี๋ยวให้เอาออกให้นะ
น้ารู้ไหมเนี่ยผมนัดกันไปเที่ยวเนี่ย
เนี่ยใครมั่ง
โอ้โหหลายคนเลย
ไปเที่ยวอะไรวะเนี่ย
ไปเที่ยวคาราโอเกะ
<laughs> อยากร้องเพลง
ที่เดิม
อ๋อไปวันที่7ใช่ไหม ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากจะดูลิเกดูคอนเสิร์ตดูได้ในกลุ่มปิดอย่างเดียว
กลุ่มปิดอย่างเดียว
ไม่มีลิเกให้ดูฟรีแล้วนะแล้วกูมาประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ย
ไม่ผมช่วยไง
เอา
วันที่7ปอกุ้งเผาไงนะ แต่น้าเอาออกให้ก่อนผมนัดกันไปเที่ยวเนี่ย
เที่ยวไหนอะ
เที่ยวคาราโอเกะมีผู้หญิงด้วย
มีอะไรมีใครไปมั่ง
โอ้โหไอ้บิ๊กคนแรกเลย
โอ้โห
พีเอสเลย
โอ้โห
ไอ้นี่เป็นโรคแต่อยากจะเที่ยว ไอ้เจ๊ผาย พี่ปาร์ค
ไอ้บาส
พี่ปาร์ค
โอ้ตัวเด็ดๆทั้งนั้น
แหม ทำเป็นไขสือมึงอะคนขับรถ
เดี๋ยวออกให้
ดึงออก ดึงดึงโอ้โน่โอ้จะโอ้ย ทำไมนะลูดถี่จังลูก
อะไรอะ
เอาแบบสโลหน่อยดิ
สโลหน่อยอะ
สโลหน่อย นะ ไอตัวเก่าเล่นอย่างนี้ปะเนี่ย
ไม่ได้อย่างนี้ครับ
เอาออกดีๆ
เอาใหม่เรามีภาษาร้องไหม
มีภาษาร้อง
อือฮึ
น้าอยากฟังภาษาอะไรอะ
อยากฟังภาษาเป็นสำเนียงซานฟรานซิสโก
ซานฟรานซิสโก
ใช่
นี่มึงคิดว่าแม่กูมีผัวฝรั่งเหรอ
รัฐโอไฮโอ
ซานฟรานซิสโก ปังยี ปังยี
พังยี่
ปังยีตีโฟนี่เมเก๋ กูไม่เคยไปซานฟรานซิสโกเลยมึงเนี่ย
เอาเรียบร้อย
หายลูกซะถลอกไปแล้ว
แล้วเขาหลังอ่ะอย่ามาให้เห็นหน้าอีก
ขี้
องค์นั้นรับอาคุณโจรเสร็จกิษณาไปเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
มันไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วแน่นะ
ไปแล้ว
โอ้ยใครจะไปคิดว่ามันจะมาใช่ไหม เออ เฮ้ยเฮ้ย ขนุน ติด ช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว ขนุนช่วยหน่อย โอ้ ติดไปเรื่อย จริงๆแล้วอุ้ย ขนุน ขนุน ติดแล้ว ตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยลบชนะ มองอะไรหมูเด้ง
เหนื่อย
เหนื่อยอะไรแล้วขนุนยังไม่ชินอีกไง
เหนื่อยอ่ะ
ขนุนเหนื่อยแล้วใครจะดูเราอัศนัยล่ะ
ไม่มีแล้ว
เอางี้ดีกว่า ตอนนี้นะเท่ากับว่าเราเนี่ย รบชนะขุนโจรกฤษณะแล้วขนุน
พระเจ้าค่ะ
สุดยอดเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะนำชัยชนะนี้เนี่ยไปกราบทูลให้เสด็จพ่อ ท่านได้รับรู้เสียก่อนแล้วก็ขนุนน่ะเตรียมทองไว้หีบหนึ่งด้วยนะ
อ่าฮะเตรียมไว้ทำไม
เพราะว่าเราอัศนัยจะนำทองหีบนี้ไปเป็นของขวัญให้กับราณีพระคู่มั่นของเรา
อืม
พบกันครั้งแรกเป็นของขวัญ
ดีเลยพระเจ้าค่ะ
แบบนี้เราอัศนัย ก็จะได้เจอกับพระคู่มั่นราณีแล้วขนุน ราณีต้องสวยมากแน่ๆเลยขนุน
โอ้ยน่ารักแน่เลย ร้านนี้แล้วเราไม่เคยเจอกันด้วยอ่ะแล้วก็ไปเจอร้านนี้ร้านนี้ต้องสวยถูกใจพระองค์ในเชื่อของเหมราชมันจะต้องสวยน่ารักแน่ๆเลยอ่ะ
เป็นอะไรนะขนุน เขินอะไรเนี่ยพระคู่มั่นเราไม่ใช่ของขนุนสักหน่อย
เขินแทนนะสิ
ไม่ต้องมาเขินแทนเลย
ไม่ได้ไง
หวง นี่ถ้าเกิดไปเจออุ๊ย และถ้าหากว่าราณีรู้ว่าเราอัศนัยเป็นง่อย และน้องราณีจะยอมแต่งงานกับเราหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่งั้นเราก็ไม่ต้องไปเลย
เฮ้ย ไม่เอา จะไปเพราะว่าอยากแต่งงานกับราณีอะขนุน
เราเข้าไปหาเขาสิ
ไปหาราณีเหรอราณีต้องสวยแน่เลย เฮ้ยแล้วถ้าราณีรู้ว่าเป็นง่อยจะแต่งงาน
เออไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไม่เอาอะอยากแต่งงานกับราณีอะ
เออก็ไปหาเขาเลย
ไม่เอาอะเดี๋ยวราณีรู้ว่าเป็นง่อยแล้วราณีไม่แต่งด้วยอะ
ถ้าเรื่องมากไม่ต้องแต่ง
ขนุนว่าใครอะ
ฮะ
รับรางวัลก่อนว่า ใช่น้องราณีไหมนะ
ไม่ใช่
เอางี้แล้วกันถ้างั้นเนี่ยเราอัศนัยก็ต้องคิดหาวิธีและเราจะทำยังไงที่ไม่ให้ราณีรู้ว่าเป็นง่อย เพราะว่าเราอัศนัยเนี่ยอยากแต่งงานกับราณีแต่เราก็ไม่รู้อีกว่าถ้าราณีรู้ว่าเราเป็นง่อยเนี่ยจะรักเราอัศนัยหรือเปล่า อ๋อนึกออกแล้วขนุน นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
นึกอะไรออกพระเจ้าค่ะ
ก็นี่ไง ขนุนรักเราไหมล่ะ
รักสิพระเจ้าค่ะ
รักใช่ไหมแน่นะ
พระเจ้าค่ะ
งั้นยืมแขนข้างนึงดิ
จะ เอาไปทำไมยังไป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  ไป
โอ้ยขนุนเดี๋ยว
ไป
ขนุน หยุดสิขนุน
หยุดแล้ว
จะดึงไปไหนเล่ายืมแขนข้างนึง
ยืมไปทำอะไร
เอ้าก็ไหนบอกว่ารักไงยืมแขน
แล้วถ้าเกิดเอาแขนกระบอกฉันไปข้างหนึ่งแล้วกระบอกฉันจะทุจ้ายังไง
เข้าใจผิดแล้วเนี่ยแสดงว่าขนุนเนี่ยคิดว่าเราจะตัดแขนไปใช่ไหม
ใช่
จะไปตัดได้ยังไงขนุนก็พิการนะสิ
เออไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังหมายถึงว่ายืมแขนข้างหนึ่งในที่นี้เนี่ยคือขนุนต้องมายืนข้างหลังเราอัศนัย
อ๋อ
นะ ยืนข้างหลังเราอัศนัยมา ยืนข้างหลังเลย มาสิ
ก็ยืนไปข้างหลัง
ก็มายืน
ก็อยู่เฉยๆ โอ้ยพระเจ้าประคุณลุนช่อง
ได้ไหม
ได้
สูงหน่อยวันนี้แขนสูงนิดนึง ไม่น่าคบเลยเป็นคนแขนสูงไปซะแล้ว
หัวสูง
เหรอ เอาไงดีมันติดปีกนิดนึง ได้ไหม ได้ไหม
แอบไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม เอาปีกออกไหม
เอาออกมั่ง อุปสรรคลิเกตัวอื่นเขา
แหมนานๆจะได้สักทีขนุนก็
อ๋อ
นี่ปีกบนเลยนะ
เราติดไปแล้วไม่เป็นไรหรอกเอาออกได้ขออนุญาตเอาออกนะครับ
ได้เลย
อุ้ยทำไมหน้าพี่ก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
<laughs> คนให้คนให้
อ๋อคนให้เนี่ยนะ
ใช่
อู้
FC ใหม่ เอาไปไหนอะขนุน
ฮะ
เอาไปไหน
จะไปให้พ่อปู่
ไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้เดี๋ยวเอาเข้าไปด้วยเลย แล้วก็ขนุนน่ะมาอยู่ข้างหลังแล้วอัศนัยนะ วางหงายไปเลยก็ได้
ได้แล้ว
มา
เฮ้ยตังกระหม่อมฉันไปไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
อ๋ออยู่นี่นะ
มาอยู่ข้างหลังแล้วอัศนัยนะอย่างนี้แล้วก็ขนุนเอาแขนข้างซ้ายมา